สวัสดีครับผม Gungunger เองครับผมเราก็กลับมาอยู่กับ Ghost Recon Breakpoint อีเวนต์พิเศษนะครับภารกิจ Amber Sky ภารกิจที่ 2 แล้วนะครับ ภารกิจวันนี้ของ Amber Sky นั้นเขาให้เราไปช่วย Daryl Morgan จากพวก Sentinel นะครับไปถึงพื้นที่ศูนย์วิจัย มันอยู่ในจังหวัดภูเขาไซเลนต์มันอยู่ในหุบเขาไซเลนต์นะครับมันอยู่ทางทิศตะวันตกของลำธาร Impetuous ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะนะเดี๋ยวขอดู map แป๊บนึง ไหนวะ อ๋ออยู่ใกล้เลยนี่ กี่เมตร500กว่าเมตร โอ้หมอบทำไมวะ500กว่าเมตร ไกลขนาดนี้ก็ต้องฮอแล้วล่ะครับ เอาละครับหลังจากที่เราขึ้นฮอมาถึงหน้าศูนย์วิจัยแล้วนะครับตอนนี้ดร.เดริลมอร์แกนนะครับน่าจะอยู่ในศูนย์วิจัยนั้นแน่ๆนะครับ ทีนี้เราจะต้อง บุกเข้าไปช่วยเขานะครับ แต่ว่ามันมีไอ้สองตัวนี้อยู่
That's how we do it. I like it to be quick and clean.
ฉันชอบแบบง่ายๆนะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ช่วยที
Sights on the hostile.
ไหนยัง
Thor.
นี่ไง
He's gone.
โอ้โหมึงใช้ปืนอะไรยิงวะน่า นั่นไงรู้ตัวทั้งตึกเลย
Breachable door, Ash. This is your wheelhouse.
It's your show, Nomad. We'll go on your mark.
Sounds good.
เราให้แอชพังประตูนะครับแต่แอชบอกว่า แอชบอกให้เราทำเลย นะฮะมันจะตามเรานะครับ ทำไมทำอย่างนั้นวะ ช่วยหน่อยไม่ได้ไงแอช
Breachable door, Ash.
พังประตูนี้เข้าไปเลยแอชโชว์ฝีมือหน่อย
This is your wheelhouse.
Your show, Nomad. We'll go on your mark.
นี่คือโชว์ของแกนะโนแมดเราจะทำตามแกเองอ้าวเวรกรรม
Sounds good.
เหมือนเดิมนึกว่าจะยอมใจอ่อน เป็นไร พังประตูก็พัง นี่ไงมาสิ มาใครโผล่มาอีกไหม ไม่มีใครโผล่มาเหรอ อ้าวทำไมเงียบ นี่ไง มีใครอยู่ตรงไหนบ้างวะ ค่อยๆเข้าไปครับ เฮ้ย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  เราต้องไปปิด ไอ้นี่ก่อน อยู่ตรงไหนวะห้องไหนวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันอยู่ห้องนี้แน่ๆ อยู่ห้องไหนวะ ไม่ใช่ห้องนี้ เฮ้ยมันกำลังเรียกกำลังเสริมมาแล้ว ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วเราต้องอ๋ออยู่ห้องนู้น มีใครอยู่ในห้องนี้ไหม อย่าเพิ่งเรียกมาอย่าเพิ่งเรียกมากำลังเสริมน่ะ แฮกระบบก่อนครับ เรียบร้อยเราปิดระบบแฮกเรียบร้อยเอ้ยเราปิดระบบ สัญญาณเตือนภัยเรียบร้อยแล้วก็บูต่อ น่าจะอยู่ข้างบนกัน เอาละอยู่ห้อง
You ain't shit.
ยิงต้อนรับกูอย่างนี้เลยเหรอฮะ นี่แน่
With you.
โอ๊ยเหี้ยเอ้ยแม่งนี่แน่
We're not giving any ground.
ไม่ช่วยยิงหน่อยแล้วเออ โอ้โหกว่ามึงจะช่วยกูยิง เอาเลยเฮ้ย เฮ้ยทำไมโดนอ่ะ ทำไมโดนอ่ะทำไมโดนอ่ะ โอ้โหแม่งอยู่กันตรงนี้ นี่แน่
Good stuff, Finka. Now that's how we do it in the U.S.
อย่างนั้นแหละทำกันในกองทัพ
Army.
สหรัฐอ่ะมันต่างกันในควีนส์มั้ง
Maybe it's different in the Queens, huh?
อ๋อ Rainbow Six นี่เป็นทหารของอังกฤษใช่ไหมผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะ อยู่ไหนอีก ห้องนู้น โอ้ยผิดทาง ห้องไหนวะ มีห้องนี้เหรอ อ๋อมีประตูอีก โอ้ยโอ้ย
Holy mother of God.
We're good to go. All clear.
โอเคทุกอย่างเคลียร์แล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ รีบปล่อยด็อกเตอร์ก่อนเร็ว โอเค
You're Morgan.
นายชื่อมอร์แกนใช่ ไหมใช่ขอบคุณพระเจ้าฉันถูกพวกมันบังคับอ่ะมันบอกว่า
Thank God. They were forcing me.
มันจะฆ่าฉันแล้วก็ครอบครัวของฉันด้วย
They said they would kill me, my family. Listen, I'm here to get you out,
ฟังนะ ผมมาช่วยแล้วแต่เราต้องทำลายที่นี่ก่อน
but we have to destroy this facility.
มันทำงานเหมือนกันหมดอ่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่าเราจะทำลายมันได้ยังไงแบบ
I can show you how to cripple them, without blowing us all to hell.
โดย ไม่ระเบิดเราไปชิ้นๆก่อนนะ
That's definitely preferable to the alternative.
แบบนั้นก็ เจ๋งเลยสิลุง
Be careful you don't hit any
ระวังอย่าโจมตีพลเรือนกูยังไม่ได้ยิงเลย
Bad guy spotted.
ไปผมเห็นศัตรูตรงไหนอีกล่ะ น่าจะตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ไปห้องไหนห้องไหนเอามั่วหมดแล้ว ลงไปข้างล่างครับ อะไรเอ่ย เป๋าเต็ม ไหนด็อกเตอร์ เฮ้ยจะให้แบกอะไรเอ้า ไหนเอ่ยห้องนี่เหรอ โยนเลยนะ ระเบิดไป
One down. Just need to get Morgan out of here.
จบไปหนึ่งอย่าง แล้วต่อไปก็ต้องพาด็อกเตอร์ออกไป ด็อกเตอร์ กลัวอะไรเนี่ย
The factory's down, but there's some gas everywhere.
ไปด็อก เตอร์ที่นี่พังแล้วแต่ยังมีก๊าซพิษอยู่เต็มไปหมด
Right.
ใช่
It will take several days for it to dissipate.
มันต้องใช้ เวลาหลายวันกว่ามันจะจางหาย ไปนะ
Well, that's our route out.
นั่นคือทางออกของเราแหละผ่านม่านก๊าซนี้ไป
Right through the gas. So stay on my back.
ตามผมมานะด็อกเตอร์
I am right behind you.
ผมจะตามคุณไปติดๆ เลยไป
Follow me.
ดีมาก โอ้ยกลัวจะตายก่อน ไปด็อกเตอร์ ขึ้นฮอไปแล้วกัน มีตัวอะไรมา มีตัวอะไรมาครับ มีใครมา ไหนวะ
Yep, you got them.
อ่ะฝากด้วยแล้วกันไปด็อกเตอร์
Stay covered.
เราไปทางฮอดีกว่าครับ ด็อกเตอร์ขึ้นฮอเป็นไหมเนี่ยไหนอะ มา ด็อกเตอร์ขึ้นยังเนี่ย ขึ้นยัง ขึ้นแล้วเนาะ เราพาด็อกเตอร์มาส่งนะครับ ส่งที่นี่ ที่ไหนแล้วเนี่ย ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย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  มาด็อกเตอร์ เฮ้ยที่นี่มีคนเหรอมีอยู่หนึ่งตัว ใครเสียงดัง
Someone's out here. I know it.
เดี๋ยว
I see one there.
นี่ไงเรียบร้อย จบแล้วภารกิจนี้นะครับพาด็อกเตอร์มาส่ง ที่ปลอดภัย นะครับ
Marking a breacher.
จากศูนย์วิจัยเพื่อ ส่งก๊าซนะครับ
We're clear.
โอเค
I owe you my life.
คุณปลอดภัยแล้วนะผมไม่
It's imperative that the other facilities are destroyed so no one else can be harmed by the gas.
ได้ ชีวิตคุณมันสำคัญมากที่เราต้องทำลาย ศูนย์อื่นด้วยเพื่อคนอื่นจะได้ไม่ถูกทำร้ายโดยก๊าซพิษนั่นน่ะหวังว่านะด็อกเตอร์
Let's hope. Bad guy spotted.
โอเคครับ
Legion, this is Nomad. Over.
ลีเจียนนีโนแมทเปลี่ยนว่ามา
We got Morgan.
เราได้ตัว โมแกนมาแล้วเขาออกจาก
He's out of the gas production game. He gave us good intel on stopping the facility, but it seems there are others.
เกมผลิตก๊าซแล้วเขาให้ข้อมูลดีๆกับ เราเกี่ยวกับงาน ระงับศูนย์ผลิตนั่นกับเราด้วยโอเค
I'll send updated locations as I get them.
เดี๋ยวฉันจะส่งพิกัดที่ อัปเดตไปให้นะ
Copy.
รับทราบ
Out here.
ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจนี้ภารกิจที่ 2 ของ Amber Sky นะครับทำลาย ศูนย์วิจัยผลิตก๊าซนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นภารกิจอะไรนั้นก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กดทุกอย่างที่กดได้กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ภารกิจหน้านะครับ ส่วนภารกิจนี้ ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ